จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าป้าน้าอาครูบาอาจารย์ ท่านทุกคนเด้อเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาส้มตำแซ่บๆไข่เจียวแซ่บครับ อืม เด้อพี่น้อง เราหลายอย่าให้เนาะพี่น้องเนาะข้าวจน ส้มตำไข่เจียวก็เอาแล้วพี่น้องเนาะ อืม แซ่บครับ อืมเด้อพี่น้อง เราหลายอย่าให้ครับ โอเคครับ ส้มตำแซ่บๆนะพี่น้องใส่มะเขือคืน อืมใส่มะกอก ส้มตำแซ่บๆพี่น้อง บ่ค่อยเผ็ดปานใด จริงมักเผ็ดกว่านี้พี่น้อง อืม แซ่บๆนัวๆครับ